นะครับเราไม่มีเมนูข้าวนะครับวันนี้
ข้าวเราไม่มีนะวันนี้
เดี๋ยวไปนั่งนู่นแหละไปนั่งโต๊ะนะ
กินแต่กับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ช่องของลุงหว่างกกอกนะครับ ครับแล้วก็เดี๋ยวลุงหว่างก็จะไปกิน ข้าวนะครับ กินข้าวกับครูตีนะครับ ครับแล้วก็ครูตีมีน้ำใจนะครับใจดีนะครับ ก็เลี้ยงข้าวปุ้นด้วยนะครับ ก็
ธรรมชาติไปเรื่อยๆ
อาหารการกินมากมายนะครับ ครับ
ไป
ครับอันนี้ก็คุณมานานะครับที่มาแล้ว
มาดูฐานทัพแห่งใหม่ของแมงนะฮะวันนี้
ฐานทัพสวนยาง ถ้าบูมีน้ำเปล่าไหม
กำลังทำห้องครัวเป็นรูปเป็นร่างแล้วตอนนี้นะ
รอข้าวสุกค่ะ
เย็นเย็น <coughs> เห็นหรือเปล่าเนาะนี่
แมงวันคือปากเปิดแท้
บรรยากาศ
เอา
ซอยตกซอยตู้เนาะ
ให้ร้านด้วย
ถ่ายบรรยากาศ
ให้ร้านกับคุณ
วันนี้ครูผีโต
ไก่ย่าง
ไว้วันละปี
ข้าวกินข้าวกินข้าวครับกินข้าว
ก้อยนะก้อยนะ
ทำบ่อมาคุยไว้หลังหัวค่ะเดี๋ยวจะมีบ่อน้ำทิ้งบ่อน้ำเสียอยู่นะคะ
โอ้แต่มันนัว บ่หนึ่งทิศสอง เดี๋ยวอุ่น
เอาข้าวไหม
ฮะ
ข้าวมาไหม
เขากินไม่เป็นอะไรนะกินข้าว เขาบอกเขาซุป
ไก่ก็มีนะไก่ก็มี
เราไม่รอข้าวก่อนเหรอ รอข้าวสุกก่อน
กินเลย
ไม่ข้าวเหรอ ข้าว
ตามไปเป่าเป่าอย่างไรตามไปเป่าเป่าเก็ตบ่
เป่าแก๊สยังให้เข้าสุกไว้ไว้ ยายซ้อเฮ้ยน้อว่าให้มาเขาไว้มาเขาไว้
สุดคือหางเครื่องนั่นสุดเนี่ย
ไม่ได้ยิน
ก็ผมนั่งใกล้กับได้ถึงมืด
ไม่ได้ยินอะไรพอหนูจะมาเพราะว่า
ยินบ่ตอนจีบไม่คนนั่งใกล้ก็ได้เจ้าแอนง่ายๆ
คิดว่าเราบ่มาเร็วเลย
นั่งใกล้แอนก็ได้ตอน จันจีบนะจันผมไม่ยากคนนั้นคนนี้
แอบไปกับลุง
มาเด้อพี่น้องเด้อ FC ทุกคนเด้อ
ขอบคุณกระแสบ
ไอ้แมงใส่ไอ้แมงมา
มา572ท่านนะคะ กำลังจะเริ่มรอข้าวอยู่ ว่าจะไม่กินข้าวแล้วนะ
คั่วไหมคั่วไหม
เขาไม่กิน
ไม่อยากจางๆมะนาวคั่วพอดี
ฟันไม่มี
ผมจะจางไหมเนี่ย
แต่ไก่มันจะกินอยู่ไก่น่ะยังไม่เอา
กินได้นั่งใกล้ๆใกล้ๆเนาะ
น้ำปลาเอาบ่ครับ
ไม่ไก่มันกินได้อยู่แต่ว่า
เอาน้ำปลาบ่
ค่อยอยากจางนี่
เนื้อกินไม่ได้
เดี๋ยว
ที่มันเรื่องทางตามพินโปรจางไม่ค่อย
ถูกไหมเฮ้ย
มานาซิมเลยผู้ซิม
หาแล้ว เนี่ยนุ่มคุยกันที่เข้าบาลาบอก เหรอกระดูกมันบอก
ดันดันดัน1,500ไลค์ค่ะ
จางเนาะ
น้ำปลามันไม่ได้บอก
น้ำปลาซะอีก
ซื้อหมดนะคะ คุณธนพรนะคะ ทั้งซิงค์ล้างจานแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป ที่ร้านตรงที่เราไปมันจะมีแต่เฟอร์นิเจอร์แบบอันนี้เนาะมันไม่มีเตาแก๊ส
คน
เตาแก๊สที่แบบเป็นหัวเนาะ
คน
เดี๋ยวเราจะไปซื้อเตาแก๊สนะคะตอน หลังจากที่ทานข้าวเสร็จเนาะแล้วก็ อะไรอะ จานชาม
คนลุงว่าง
นะคะหม้อกระทะ
เอาเลยเอาเลย
อะไรพวกนี้ที่ใช้ในครัวนะคะพวกตะหลิวพวก
ฮอดไทยบ้านนอกเนี่ยเนาะละหมักเนี่ยครัว
เอ้ย
ทัพพีอะไรพวกนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปช่วงบ่ายเนาะพอดี
ไทบ้านนอกก็ตักเอาแล้ว
ลุงเดินทางมาอยู่
มาแวะที่บ้านแล้วพอดีครูตีมาพอดีนะคะเราก็เลยต้องทานข้าวก่อนเนาะ
ลุงเดินทางมาอยู่ กุฏิ
ค่ะ ก็
แต่วันนอกไปกับลุง
เราก็อยู่ต้อนรับครูตีนะครับ
ต้อนรับครูตีก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิบมาได้เถอะนะ
เป็นเขตสำคัญของเรา
ขวัญมานะขวัญมา
นอก
ขวัญมานะ
มา
น้องให้
ขวัญ
ปีผมเป็น
อภัยแล้วนะ
ขวัญมาขวัญมานะ
จน ถ้าผมมีกูรวยๆเลย
สวัสดีคุณน้ำใสค่ะ
ทางบ้านให้อภัยเลยนะครับครูตี
ปีผม
ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะ ทางร้านเขาจะมาส่งเนาะจะมาส่งที่ถึงที่เลย
แล้วคุณตาไม่อยู่แล้วที่ไม่นี่บอก
เอาก็ยกลง
ลงระยาบอกกันแล้วแต่เขาละไปแต่มันบอก
ยกลงมาไว้นี่เด้อเขาเอามาไว้นี่
ให้ว่าเขาไว้นี่บอก
เนื้อลวกไปสั่งเนื้อลวก
โอเคจะพอรับผิดชอบเองตรงนี้
ว่า
ก็ เดี๋ยวอัน
<laughs> นึกว่าจะซอจะไปโยกให้ไปอยู่บ้านจะซอ
<laughs> ก็บัตรทีนี้เจ้าก็ยกมาให้ทัพภูเองคนเดียว
เดี๋ยวต่อครับ
ว่า
ตัวลวกแซ่บเลยตัวลวกเนาะ
คนละตัวตนนะคะขอบพระคุณค่ะ
น้ำยังเนาะน้ำ ลวกอีกต้ม
ยังครับเดี๋ยวเข่าซุกโจเฮายังอันนั้นใช่ เบาๆไปเรื่อยๆนะครับต้องให้
ก็เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นก็น้องเขาเลือกเองเนาะ นะคะเกี่ยวกับเครื่องครัวนะคะ
ใครแน่
แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า
น้ำน่ะซื้อมาจากโน่นก็ได้
แม่งกี่พาแม่ง
คุยเลยยังมาอู้ลูกโปรไฟล์คือสวยแท้
นี่เฮ้ย น้ำน่ะ
พาทัพ
ซื้อมาจากโน่นก็ได้
<laughs>
ภูไปบุกถึงรังนั้น
ใส่รถมาทำไมไม่แวะซื้อน้ำ
เฟอร์นิเจอร์เลยวันนี้
ไปถึงรังเฟอร์นิเจอร์นะคะ
3 แพ็ค 100
ไปน่ะเขาถามอะไรรู้ไหมเขาไม่ได้ถามเลยนะเขาถาม จะผ่อนกี่เดือนคะเดี๋ยวเขาว่า
เออ
เขาเห็นหน้าตา
จะผ่อนกี่เดือนค้าก่อนว่า
ไม่ผ่อนค่ะ
ว่า
เนาะ
พรุ่งนี้ไม่ผ่อน
บอกเอาแล้วค่ะเงินผ่อนเอาเงินศูนย์
นั่งรถ ปิกอัพออกไปนั่งรถอันนั้นแม่ไป รถอัน
นั่งรถอัน
บอนั่งรถวีโก้ไปเขาเลยถามจังสี่คันนั่งฟอร์จูเนอร์ไปเขาบ่ถามดอก
นั่นแหละ ผ่อนกี่เดือน
เขาเห็นชุดเฮานะพี่น้อง
เมืองแต่งตัวแต่ละคน
เข็มขัดก็บ่มีบ่เข็มขัดผัวก็บ่หาซื้อให้เนาะ
บอมันมีเงิน
อันนี้ขอด้วย
ขาดอีกแล้วบ่ซื้อเอามาให้อีกหลายเส้น
เอามาเอามา
หลายเส้นนี่ได้
บริจาคให้มันแน่
เข็มขัดบ่ได้ใส่
ที่ไม่ช่างตั้มที่จะไปให้หลายผู้สาวนะ
ไม่น้องนี่น้อง
ไม่น้องนุ่งที่
ไม่เป็นไร
พี่บูก็มาให้ใส่เจ้าปู่มันขอยบอกครับ
อยากจับโอป้าแต่งตัวที่โอ๊ตมา จับแต่งหล่อให้หน่อยอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงมากเลย อยู่สภาพแบบนี้คบกันมาอยู่กันมา13-14 ปีแล้วจะเข้า15 ปีแล้วเนี่ย
แต่งแบบไหน
แบบนี้ตลอดมา
<laughs>
มาจับ
เดี๋ยวก็เปลี่ยนแปลงก็ตกใจหมด
แต่งตัวให้แน่ ไม่พี่โอ๊ตเชียงใหม่น่ะเขาบอกว่าเขาจะมา เปลี่ยนลุคพี่ตั้ม
เปลี่ยนเป็นยังไงเนาะ
มันเปลี่ยนลุคให้ครูตีหน่อยเนอะ
แม่นบ่แม่นบ่
มันเปลี่ยนลุคครูตีหน่อยเปลี่ยนรูปมา
ซื้อมาเนี่ยซื้อใหม่ไปเลยเนี่ย
เปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุค
ซื้อครูตีอะนะถ้าเปลี่ยนลุคแล้วโอ้ยยันไว้กับอยู่นะผู้สาวน่ะนะ
ซื้อแบบสลัดสลัดมาละสองอันเลยเด้อ ซื้อมาซื้อแบบนั้นมาเลยเอามาละสองสามอันน่ะเอาแบบปุ๊บปุ๊บแล้วไปแล้วไม่กี่บาทอย่างเงี้ยมันนึ่งอ่ะเห็นไหมล่ะ
ถ้าเปลี่ยนลุคกว่านี้นะ มาเลยบ่ ขอว่าท่านถูกซ้ำ
มันพิ้ว เออ ไปเลือกเอามาละสองสามอันเอามาเลือก
ไกล
คือหมักเบอร์เนาะไปซื้อ
มาใช้เลยเนี่ย
รอบหน้าพลิกโฉมให้เราเหรอโอเคพี่โอ๊ตหนู
รถพ่วง
ป้าก็มันไหม้
อนุมัตินะ
หมักเบอร์ไปซื้อรถพ่วงเงินสดเนาะแต่งตัวไปใส่เกือบแตะได้
ของป้าน่ะมันไหม้ไปครึ่งแล้วมันย่างไม่ได้มันปิ้งไม่ได้แล้วมันทำไม่ได้แล้ว
ถีบจักรยานไปซื้อ
อืม
เงินสด
โอ้
ถีบจักรยานไปซื้อ
ซื้ออะไร
โอ้
รถพ่วงเงินสดราคา3 ล้านก็ไม่ได้สนใจนะ
อืม
ถีบจักรยาน
เขาไม่ต้อนรับเลย
เสื้อขาดส่งขาด จากบ้านรถนี่มันถามมันนะ
คุณนางพายนะคะ
โอ้ยจะมีปัญญาซื้อดอกเขาว่า
โอ้
เออ
วันนี้ก็สละเวลาพาน้องเข้าไปเนาะ
อืม
ว่ามันจ่ายเงินสดโอ
จะพาเอาแบบว่า วัน้นี้เอาไปให้เอาครบให้
ยทั้งน้ำทั้งในทั้งนบทั้งกาบ
ขอหน่อยนะนี่นะ
ครบเนาะ
บานนี้
ขออันนี้
ได้ไม่เสียเวลาไปหลายรอบนะ
ไอ้ของไอ้
เอาให้เจ้าคุณด้วย
วันนี้
ของลูกคุณนะ
ก็เลยต้องไปหลายร้านเพราะว่า
เออเขาลูกมันนั่นไปเก็บ
ตรง
เสีย
ไว้นะ
ร้านเฟอร์นิเจอร์นะมันจะไม่มีถ้วย
ตัวน้อยเด้มันแต่งตัวเฮ็ดแบบนั้นนะ
อันนี้
ชามไม่มีอะไรอย่างนี้
ใส่เกือบ
นะ
เก็บไว้ไปซองเก็บไว้
แตะถีบจักรยานนั้นไปซื้อ
เด้ไปเก็บให้เจ้าคุณด้วยว่ะ
ถ้าคิดถึงหัวทองเหรอ
บ่ายนี้ให้ช่างตั้มไปส่งก็ <laughs> พาให้ตัดผมนะปานผ้าไปค่ะพี่น้องคอยไม่ได้ว่าเอา
ตัดเธอก็เจ็บแล้วตัดเธอรู้แล้วไม่ได้
คอยไม่ได้ว่าเอาเด้
ไม่ได้ยากตัดเอา
เดินนี้แหละสวัสดิ์ผมเดินนี้
อย่าละแกเขาลูก
เหลือง
แม่งตาเขาไหม
ขอบพระคุณนะคะคุณธนพร
ใจเย็นๆเฮานะ
ยังไงมันก็เย็นแล้วล่ะวันนี้น่ะ
นะคะ ครูตีหน้าเกาะเนอนะคะ
เอาสิไปเปิดคาราโอเกะได้จังหน่อย
แมน
ยังไงมันก็เย็นแล้วล่ะ
เป็นที่
เนาะครับผู้
เป็นที่หมายปองของสาวๆแถวนี้
ยังไงมันก็เย็นแล้ว
ตอนแรงไปซื้อก็ได้เนาะ
ไปตามป้าได้ไงมาจาก
นี่หัวสาวตัวนี้อยู่
ให้ซื้อเดี๋ยวของผู้เจ้านะ
ของพระเจ้าซื้อมาเนาะโลนึงเนาะนี่
คุณป้านางนะคะ ครัวนะคะ
ซื้อเลยเนาะ
ต้องเอาแบบนี้มาพร้อมเด้อ
เดี๋ยวจะมีเฟอร์นิเจอร์มาแล้วก็กันมันจะมี
ถ้าไปซื้อนะแบบนี้มา ใบละ20 บาทเอามาโหลหนึ่ง100
แม่บ่าวหอม
ไป
กว่าบาทเอง
เขาซื้อ
แม่นกินที่โรงเรียน
ผ้าเต็นท์นะไหมผ้าเต็นท์ไว้แล้วนะคะ
กูลงพูยกูละ
ของค่อยนะ
โอ้ยเราบอกอีนายให้จะคอยเซฟบ่เซฟขนาดระบบนี้เราอ่ะ
เขาไม่กินเนี่ย
จาน
กินทั้งจาน
ว่าจะเขาได้ไม่ได้
ฮะ เขาไม่กินดิบ
ก๋วยเตี๋ยวถ้วย
แสดงว่า
อ่ะ
ละ 9 บาทถ้วยนึงก็
ไปลวกอีก
เออ
10 บาท
เขาไม่กินดิบ
เพราะ
เนาะ
อ่ะ
เราก็ไม่กินดิบกัน
เออ
เออ
3 คน
ก้นขี้หินทับทิมก็มีขวงนะ
เดี๋ยวให้ข้าวสุกก่อน
ไอ้เข่าก็ดอสุดเจ้าป่ะ
นึกว่าอยู่ที่นี่เขากินดิบ
ไอ้เข่าก็ดอไม่กินไม่แซ่บ
ผมไม่คิด
เอ้า
ภาษาที่มันซ่า
อืม
แค่อยู่ขวง
เขาไม่ไหว
ต่อเติมครัวหลังบ้านใหม่ได้ทาสีเอง
เป็นดินเนาะ ทับทิมก็มี
เหรอ
แฟนไม่ให้จ้างจะทาเองเหรอวะ
โอ
โอ้ย้แทบบ่แทบขนาดระบบนี้เนาะ
แฟนนี่ ทำไมลงโทษแบบนั้นเนาะ
ครับ
เบานั่นน่ะ
เหรอ
คุ้มสร้างไงคุ้มสร้าง
อืมเหรอ
ถือว่าเบาเลยนั่นน่ะ
อ๋อสถานเบาเนาะ
คุมช่างทาสีเอง
เหรอ
ทารองพื้นแล้วก็ทาบอกเฮา มือละเปื้อนเลยบานเปื้อนสีเลย
เพื่อนเฮ็ดอันละเอียด
กินสีแล้วกาวแป้งเลยบาน
อ๋อ
เอา
มันจะมกมุ่นหยังหรอวะเฮ็ดเวียกหรอวะหาเวียกให้เฮาเฮ็ด
ถ้ามีเนื้อแมลง
น้ำปลาหมดเนาะน้ำปลา เรียกจางๆ
น้ำปลาเมิดระบอก
ก็เห็นได้ขวดเดียวแหละ
เครื่องปรุงก็ไม่มี
ครับนี่ก็อาหารเที่ยงนะครับ
เมื่
อาหารเที่ยง
อวานบอกไอ้ซื้อ
ครับแล้วก็
บอกไปซื้ออันนั้นมากันซื้อได้แต่กลับแล้วก็
กินข้าวกับครูตรีนะครับครูตี
ไอ้
ครูตีครูตี
น้ำมันพืชแค่นั้นเอง
ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
มันไม่บอกว่ามันขาดอะไรบ้างแล้วก็ไม่